สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการดาวน์โหลด และติดตั้ง CAMTASIA นะครับ คลิกเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้คลิก Google เสร็จแล้วก็ พิมพ์คำว่า TechSmith ลงไปนะครับ T E C H S M TechSmith CAMTASIA นะครับ ดาวน์โหลด TechSmith CAMTASIA Studio นี่นะครับ คลิกครับ แล้วก็ อยู่ตรงนี้นะครับ TechSmith CAMTASIA นะครับ Recorder นะครับเอาคลิกตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ CAMTASIA เดี๋ยวก่อนก็ต้องหา หาที่ว่าดาวน์โหลดฟรีนะครับ Free Trial นี่ครับ คลิกที่ Free Trial เนี่ยครับ ลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้าชอบใจก็ซื้อได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์เลยนะครับ ซื้อได้ในเว็บไซต์เลย หรือตัวแทนจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็ Start Windows Download นี่ฮะ Get CAMTASIA Free นี่นะ Get CAMTASIA Free for สามสิบวัน ให้ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลไปเลยครับ เอ่อให้ใส่อีเมลไปครับเอ่อ จากนั้นก็ Start Windows นะครับ อันนี้มัน Start Mac เราเอา Windows ของเรา Windows นะถ้า Mac ก็อันนี้นะครับ Start อ่าเสร็จแล้วก็เข้ามาแล้วครับอ่า เก็บไว้ที่ไหนครับ ก็เก็บไว้ที่เอ่อ ไว้ที่ดาวน์โหลดเลยครับ C user อันนี้ S C อันนี้ชื่อผม S C นะครับ ของคุณก็เป็นชื่อของคุณนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เอาไว้ในไฟล์นี้นะครับ จากนั้นก็เซฟ คลิกแสดงการดาวน์โหลดครับ ตอนนี้ก็กำลัง ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ CAMTASIA นะครับ ฟรี สามสิบ วันครับ ลองใช้ดูก่อน ถ้าดีก็ซื้อเลยครับ โอเค ครับ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปเอาไฟล์ดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ของผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ ไดรฟ์ C คลิก User คลิกชื่อ ชื่อของเครื่องนะครับ เอส ซี แล้วก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ออยู่ตรงนี้นะครับ CAMTASIA นะครับ มาแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการติดตั้งครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ คลิก Run ครับทำการติดตั้งครับ ทีนี้เราก็ เออคือผมติดตั้งไปแล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นมาว่า modify หรืออะไรนะครับ เอ่ออันนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็คลิก next next ไปเรื่อยๆ มันก็จะสำเร็จนะครับ เอ่อเวลาติดตั้งใหม่ๆเนี่ย มันจะมีให้ติดตั้ง ดอท เน็ต ด้วยนะครับ มันจะมีมาให้ติดตั้งแล้วก็โอเคโอเค แล้วก็ next next ไปอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะได้หน้าตาได้หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาครับ อ๋อได้หน้าตาไอ้ตัวนี้ขึ้นมา CAMTASIA อย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็กำลังใช้อัดอยู่นะครับ อันนี้เป็นของฟรีนะครับ สามสิบ วัน ผมกำลังใช้อยู่พอดี เอาละครับ บทนี้ก็เอ่อบทนี้ก็วันนี้เอ่อก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ